ทำเหมือนผมที่ทำมาแล้ว14 ปี นะ ไม่ใช่พอไปตีชูวิทย์ถูกตีเรื่อง ร่ำรวยผิดปกติหน่อยปิดเว็บ ปิด IG ปิดเฟซบุ๊กหายสาบสูญไปอยู่โผล่มาอีกแล้ว ออกมาบอกว่าผมกลับตัวแล้วผมจะมาใส่เสื้อ ทนายประชาชนอย่างนี้ไม่ใช่ ผมใส่เสื้อแบบไหนเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบผมก็ใส่อย่างนี้มาตลอดเวลา พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า ผมน่ะนะ ยังไม่ทันไปป้ายไปติดเลย นะครับ ผมได้รับคำสั่งนะ นี่หนังสือนี่ให้ดู นี่หนังสือให้ดู นี่จาก รองอธิบดี ไม่ใช่เขาเรียกรองปลัดกระทรวงการคลัง เชิญผมไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตของกรมศุลกากรที่ผมจะเอาป้ายไปติด เรื่องคดีหมูเถื่อน ที่วันนี้มีความผิดเพียงแค่ พนักงานชั่วคราวคนเดียว มันระยำอับปีขนาดไหนตั้งกรรมการสอบเรื่องหมูเถื่อนที่มูลค่านับหมื่นล้านบาทที่กรมสอบสวนคดีพิเศษทำมีคนผิดอยู่เพียงคนเดียวคือไอ้ลูกจ้างชั่วคราวพี่น้องประชาชนคนในประเทศ นี่คือความระยำอับปีไหมของกรมศุลกากรที่มีการ ดำเนินคดีตั้งกรรมการสอบคนที่ทุจริตเรื่องการลักลอบนำเข้าหมูเถื่อนตีนไก่เถื่อน มีคนเดียวถูกดำเนินถูกว่าผิดวินัยร้ายแรงคือ แม่งเป็นลูกจ้างชั่วคราวพี่น้องประชาชนคนในประเทศคิดดูเลยครับว่า ผมถึงบอกว่า ไอ้เรื่องพวกนี้มันต้องผมอะไม่ใช่ตั้ม ตั้มเขาอาจจะเก่งเรื่องยาเสพติดเรื่อง100/2นู่นหรือเรื่องของการทำคดีนะครับพรบยาเสพติด นะซึ่งผมไม่ชำนาญหรอกแต่ผมชำนาญเรื่องฉ้อโกงผมทำงานเรื่องช่วยเหลือคน เพราะผม ชำนาญเรื่องการสืบสวนสอบสวนแต่ผมไม่ได้ชำนาญเหมือนตั้มเรื่องคดียาเสพติด เพราะตั้มเขาเก่งเรื่องคดียาเสพติดอย่างคดีเอมี่เนี่ยตั้มเขาช่วยให้เอมี่หลุดพ้นในคดียาเสพติดได้ในชั้นต้น นะ และคดีตั้มช่วยได้หมดเนี่ยคดียาเสพติดตั้มเก่งผมไม่เก่งสู้ตั้มเรื่องนี้ แต่ถ้าเรื่องสืบสวนสอบสวนเนี่ยเรื่องช่วยเหลือแพะช่วยเหลือคนที่ตกระกำลำบากเนี่ยคนยากคนจนเนี่ยมาผมท้าทั่วไทย นะครับ หัวใจผมน่ะใหญ่กว่าตับ แล้วผมก็ไม่ได้กลัวใครด้วยในแผ่นดิน ผมไม่กลัวเลยไม่ว่าแม้แต่ว่าใครเลยแต่ผมอยากจะบอกความจริงว่า วันนี้ ถ้าจะทำดีเพื่อชาติ ทำเหมือนผมที่ทำมาแล้ว14 ปี นะ ไม่ใช่พอไปตีชูวิทย์ถูกตีเรื่อง ร่ำรวยผิดปกติหน่อยปิดเว็บ ปิด IG ปิดเฟซบุ๊กหายสาบสูญไปอยู่โผล่มาอีกแล้ว ออกมาบอกว่าผมกลับตัวแล้วผมจะมาใส่เสื้อ ทนายประชาชนอย่างนี้ไม่ใช่ ผมใส่เสื้อแบบไหนเสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบผมก็ใส่อย่างนี้มาตลอดเวลา หัวผมล้านผมก็ไม่เคยไปศัลยกรรม นะหน้าตาผมยังไงผมก็อย่างนั้นนะครับไม่เคยไปฉีดโบท็อกซ์นะหรือไปศัลยกรรมใบหน้า ความหล่อมันไม่ได้ว่าอยู่จะคงทนหรอกแต่ความดีสิมันต้องทำแล้วมันจะคงทน ผมพูดได้เลยว่า เราทำงานมา14 ปีเนี่ย พี่น้องข้าราชการทั่วประเทศพี่น้องคนจนทั่วประเทศ นะครับมาที่นี่ไม่มีผิดหวัง ทุกเรื่องของผมไว นะครับ และตรงไปตรงมา แล้วไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียว คดีคนจีนเนี่ยเขาให้รางวัลผมยังไม่เอาเลยจะบอกให้ เพราะเขาเห็นเขาเป็นเหมือนลูกสาวผม ลองเรามีลูกสาวเราก็ทุกข์ระทมเพราะว่าถูกหลอก วินาทีที่เราเป็นพ่อเป็นแม่ลูกตกลำบาก นะ ไม่รู้จะเจอลูกหรือเปล่าไม่รู้จะตามหาลูกได้ไหม ผมบอกให้เลยว่าเราเป็นพ่อเรารู้ เรามีลูกสาวนี่เขามีลูกสาวคนเดียวนะครับ นะผมฝากคุณกิตติพันเพชรว่า ทุกเรื่องที่ผมพูดนะครับนะ เอาไว้สัปดาห์หน้า นะ ผมจะมาชำแหละคุณกิตติพันเพชร แบบ จริงๆจังๆเลยนะ วันนี้เนี่ย สำนักงานตำรวจแห่งชาติขาดรองผบ.ตร.ไปทั้งสองคน คุณกิตติพันเพชรไม่ยอมแต่งตั้งรองผบ.ตร.เพิ่ม มันก็แปลกแล้ว การจัดซื้อจัดจ้าง ก็เริ่มจะมามากขึ้น เริ่มเนี่ย 1.8 พันล้าน เดี๋ยวจะมีรถเช่านะพี่น้องประชาชนผมมาข้อมูลวงในผมแม่นอยู่แล้ว เดี๋ยวจะมีการเช่ารถต่อสัญญาเช่ารถเนี่ยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั่วประเทศ มูลค่าไม่รู้เท่าไหร่ แต่ผมรู้ว่า คนที่ได้ประโยชน์คือนรต.รุ่น 42 ดังนั้นเนี่ย ท้าคุณกิรัตน์พันเพชรเลยว่า แน่จริงตรวจสอบไหมล่ะตั้งแต่สมัยเจ้านายคุณเนี่ยตั้ง PCT ขึ้นมา ตั้งกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ขึ้นมา แล้วไปถามว่าไอ้ PCT เนี่ยมีการอายัดบัญชีผู้ต้องหากี่หมื่นบัญชี นะ แล้วก็ไซเบอร์เนี่ยมีการอายัดบัญชีเนี่ย สมัยซุปเปอร์แจงเนี่ย กี่หมื่นบัญชี และมีการเอา 70-30 จริงไหมเอา 60-40 จริงไหมเอา 50-50 จริงไหมคุณกิรัตน์พันเพชรกล้าตั้งกรรมการสอบไหมเพื่อนคุณทั้งนั้นลูกน้องคุณทั้งนั้นกล้าไหมไอ้เม่นดำก็ลูกน้องคุณเม่นขาวก็ลูกน้องคุณ ซุปเปอร์แจงก็เพื่อนคุณ กล้าไหมคุณกิรัตน์พันเพชร ไอ้ชุด PCT เนี่ย5 หน่วยเนี่ยคุณกล้าไหมสมัยเจ้านายคุณกล้าเปล่า นะคุณกล้าไหม ถ้าคุณบอกว่าให้ตัวประเทศห้ามมีนะ บ่อนการพนันมึงห้ามมีอบายมุขเนี่ยมึงกล้าตั้งไหมเนี่ยถามว่าคุณกิตติรัตน์ ปานเพชรคุณกล้าตั้งไหมเนี่ยไอ้ชุดคณะกรรมการแห่งชาติเนี่ย สิ่งที่ผมจะเปิดเนี่ย ผมจะเปิดแล้วจะต้องมีการปฏิรูปตำรวจครั้งใหญ่ทั่วประเทศ ตั้งแต่มีการซื้อขายตำแหน่งข้าราชการตำรวจทั่วประเทศ ตั้งแต่มีการทุจริตคอร์รัปชันของสำนักงานตำรวจแห่งชาติทั่วประเทศ โดยมีภาพมีหลักฐาน มีเงิน จำนวนมากให้ดูใครที่เป็นคนเอาเงินใส่ซองแล้วเขียนชื่อตัวเองใส่มึงชี้แจงด้วยว่ามึงเอาเงินมาให้ นายพลตำรวจเนี่ยเป็นค่าอะไร มึงต้องชี้แจงนะ ว่าเงินที่มึงใส่ซองมาเนี่ย นะ แล้วมีชื่อเนี่ย เป็นค่าอะไร นะเป็นค่าอะไรมึงต้องเปิดด้วยนะ ผมบอกก่อนว่า มึงต้องเปิดด้วยนะว่าเป็นเงินค่าอะไรที่มึงใส่ซองมาเนี่ยแต่ละคน คือของจริงอ่ะไม่ใช่ของเก๊นะ ผมต้องบอกว่า คุณอย่าคิดว่าไม่มีใครรู้นะ สิ่งต่างเหล่านี้ผมอยากจะบอกว่า ตำรวจนะครับ ทุจริตกันมานาน นะ เพียงแต่ว่า ไม่มีใครอยากจะพูดหรอก นะ ผมไม่ดู เงินทั้งนั้น เราเปิดเรามีหลักฐานหมด มีเงินสดจำนวนเป็นพันล้าน เราไม่ใช่แบบ ไม่มีข้อมูล แต่เราทำเนี่ย เราทำแบบละเอียดรู้จักไหมเราทำแบบละเอียด นะ ผมถึงบอกว่า อะไรก็แล้วแต่ นะครับไม่มีทางเกินโคนันเมืองไทย ผมทำเพื่อประโยชน์สาธารณะจริงๆผมทำเพื่อประชาชนจริงๆนะสิ่งที่มาฟ้องผมไม่ว่าจะเป็นใครฟ้องผมก็แล้วแต่ ถ้าผมติดคุกผมก็ต้องยอมรับสภาพ นะครับ ก็ถือว่าเวรกรรมผมนาไปติดคุกตอนแก่เพราะว่าคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา แต่ถ้าไม่มีอัจฉริยะจะมีใครกล้าเปิดโปงไหมพวกนายพลทั้งหลายพวกอธิบดีทั้งหลายแหละที่มีการทุจริตคอร์รัปชันผมว่าไม่มีใครกล้าเปิดหรอกในประเทศไทยเพราะหนึ่งทุกคนก็กลัวตายสองทุกคนรักครอบครัวแต่ผมสละชีวิตเพื่อแผ่นดินไปแล้วในการสละร่างกายให้กับโรงพยาบาลสละอวัยวะให้กับ สภากาชาดไทยไปแล้ว วันนี้ครอบครัวผมเขารับได้แล้วถ้าอะไรจะเกิดขึ้น อยากจะฝากพี่น้องประชาชนว่า แต่เว็บพนันออนไลน์ คุณกิตติรัตน์ ปานเพชร คุณถามตัวคุณเองว่า คุณรู้ไหมว่าวันนี้ มีกี่แสน user แล้ววันนี้ก็ยังมีการเก็บรายเดือนอยู่เหมือนเดิมชุด PCT ถึงแม้จะมีการยุบชุดเฉพาะกิจไปแล้วแต่วันนี้ก็ยังมีการเก็บรายเดือนกับเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ทั่วประเทศ ก็ยังจ่ายชุด PCT เหมือนเดิม คุณไปถามเจ้าของเว็บอีกคุณกิรัตน์พันเพชรคุณมีลูกน้องนี่เก่งๆหลายคน นะ คุณให้ ตาจ๋อก็ได้ ซึ่งเป็นลูกน้องเก่าคุณอยู่แล้วสนิทกับคุณอยู่แล้วไปเช็คว่ามีการเก็บเงินไหมใน PCT หรือคุณไปถามแม่นดำก็ได้ว่าจริงไหมแม่นดำไหมถึงยังมีการเก็บใน PCT ไหมไอ้เจ้าของเว็บพนันบอกผมเองแล้วว่าแม่งถึงมันยุบไปกูก็ต้องจ่ายเหมือนเดิมเนี่ยเพราะอะไรเพราะมันรู้แล้วว่ากูเปิดเว็บพนันออนไลน์ถ้ากูไม่จ่ายมันมันก็เอาหน่วยอื่นไปจับ มันเป็นแบบนี้จริงๆเข้าใจไหมมันเป็นแบบนี้จริงๆ ตำรวจจับ บนบก